สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE นะคะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันในวันพฤหัสบดี ซึ่งสัปดาห์นี้ฝนนำเรื่องราวของนักโทษประหารชีวิตมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน มีทั้งนักโทษที่ถูกบั่นคอนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะ รวมไปถึงเรื่องเล่าตำนานลี้ลับอย่างเรื่องราวของคุณกิ่งแก้วลอสูงเนินนะคะที่ถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า แต่ว่าเธอนั้นถูกยิงในล็อตแรกเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตในทันที ก็มีเรื่องราวกล่าวขานมากมายถึงเสียงโหยหวน รวมไปถึงบางครั้งก็มีคนพบดวงวิญญาณของเธอนะคะ ก็ใครยังไม่ได้รับฟังก็ไปติดตามรับฟังกันได้ใน episode ก่อนหน้าสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของนักโทษค่ะที่เป็นตำนานเล่าลือกันมานะคะเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับนักโทษที่ถูกประหารชีวิตแล้วก็ไม่ยอมเสียชีวิตไม่ตายนะคะแต่ว่าจุดจบเนี่ยแตกต่างจากกิ่งแก้วลอสูงเนินเพราะว่ากิ่งแก้วลอสูงเนินนั้นโดนประหารรอบแรกเนี่ยเขาไม่ตายแต่ก็นำกลับขึ้นมาเข้าหลักประหารอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงซ้ำจนกระทั่งเสียชีวิตเรื่องของนายทองปานเนี่ยแตกต่างกันออกไปค่ะเพราะว่าเขาโดนประหารแล้วแต่ว่าไม่ยอมเสียชีวิตนะคะและเขาก็ได้ลดโทษเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยๆมาไล่เลียงให้ฟัง เรื่องนี้นะคะเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นณอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะณที่แห่งนั้นนะคะมีครอบครัวแห่งหนึ่งนะคะที่มีฐานะค่อนข้างยากจนครอบครัวนี้เนี่ยก็ขวนขวายทำมาหากินรับจ้างทำนาทำสวนโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยนะคะฝ่ายสามีเนี่ยมีชื่อว่านายทุ่นภรรยานั้นชื่อว่าลำดวนค่ะแม้ว่าชีวิตนั้นไม่อาจจะแสวงหาความหรูหราฟุ่มเฟือยได้อย่างคนอื่นแต่ว่าสามีภรรยาคู่นี้ก็มีความสุขกันตามประสาจนกระทั่งลำดวนเนี่ยตั้งครรภ์ ก็พบว่าตนเองนั้นให้กำเนิดลูกชายขึ้นมาเป็นลูกชายคนแรกร่างกายสมบูรณ์ดีค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่แปลกออกไปก็คือเด็กน้อยตัวคนนี้นะคะเขามีลิ้นที่ดำค่ะลักษณะเป็นปานดำแผ่เต็มบริเวณลิ้นนะคะทั้งด้านบนและด้านล่างหมอตำแยมที่มาทำคลอดนะคะก็นำข่าวนี้แพร่กระจายออกไป บางคนก็วิจารณ์ว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นกาลิกินีของพ่อแม่ แต่ว่าลำดวนก็ไม่ได้สนใจกับคำกล่าวหาว่าร้ายค่ะ เธอก็รักและอาทรห่วงใยสายโลหิตของเธอเหมือนแม่ทุกๆคนนั่นเอง เด็กน้อยคนนี้นะคะได้รับการตั้งชื่อฉายานามว่าทองปาน และเขาก็เติบโตขึ้นมาตามวัยจนกระทั่งเขามีอายุ7ขวบค่ะ พ่อกับแม่เกิดมีปัญหากันอย่างรุนแรงถึงขั้นต้องหย่าร้างแยกทางกัน ลำดวนก็พาทองปานเนี่ยไปอยู่ด้วย ส่วนพ่อนะคะก็มีครอบครัวใหม่ ต่อมาลำดวนก็มีคู่ชีวิตคนใหม่ก็คือนายจัน ทั้งสองเนี่ยหันมาทำงานขายข้าวแกงค่ะ มีรายได้พอเลี้ยงชีพไม่ลำบาก ขณะที่ลำดวนนั้นมีความสุขกับนายจันอยู่ เจ้าหนูทองปานเนี่ยต้องเก็บความทุกข์ระทมไว้ในใจอย่างเงียบๆ เพราะว่าเขาไม่ถูกกับพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงเนี่ย ชอบใช้ให้เขานะคะ ทุบหัวปลาหรือไม่ก็เชือดไก่นะคะเพื่อเอาไปผัด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทองปานเนี่ยมีอายุ10กว่าปีแล้ว เขาเป็นเด็กขี้สงสารนะคะก็ไม่ยอมทำตามคำสั่งนะคะพ่อเลี้ยงก็โมโห ก็เกิดการเฆี่ยนตีเขาเป็นอยู่เป็นประจำเลย ส่วนแม่เนี่ยก็พลอยเห็นดีเห็นงามกับผู้เป็นพ่อเลี้ยงไปด้วยนะคะหาว่าทองปานเนี่ยขี้เกียจไม่ช่วยทำมาหากิน ทองปานรู้สึกน้อยใจค่ะเสียใจเชื่อว่าแม่เนี่ยสิ้นรักตัวเองแล้ว เมื่อถูกพ่อเลี้ยงก่นด่าแล้วก็เฆี่ยนตีอย่างหนัก ทองปานจึงหนีออกจากบ้านไปขอทำงานเป็นลูกจ้างกับร้านเถ้าแก่ กิมเซียงนะคะซึ่งเป็นเศรษฐีคนหนึ่งในอำเภอดำเนินสะดวกนั่นเอง พอลำดวนทราบข่าวนะคะก็ไปตามลูกเนี่ยกลับมา แต่ว่าลูกไม่ยอมกลับมาด้วยค่ะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็ฝากฝังให้อยู่กับเถ้าแก่กิมเจียงเนี่ยแหละ แล้วนางลำดวนก็กลับไป ทองปานนะคะเป็นเด็กหัวอ่อนว่านอนสอนง่าย เป็นเด็กขยันขันแข็งค่ะ เถ้าแก่กิมเจียงก็รักและเอ็นดูเหมือนลูกหลานคนหนึ่งก็ให้ความอุปการะเลี้ยงดูนะคะ จนทองปานนั้นมีความสุข เรียกได้ว่าเขาสุขยิ่งกว่าการอยู่กับพ่อเลี้ยงรวมไปถึงการอยู่กับแม่ตัวเองนะคะ พอทองปานเนี่ยอายุครบบวชได้นะคะเถ้าแก่ก็เป็นคนดีค่ะจัดแจงให้ทองปานนั้นได้บวชแล้วก็อยู่ในร่มกาสาวพักนะคะครบพรรษาก่อนที่จะสึกออกมากลับมาทำงานกับเถ้าแก่กิมเจียงผู้มีพระคุณต่อไปเถ้าแก่กิมเจียงนะคะมีกิจการในการเดินรถเมล์โดยสารรวมไปถึงรถยนต์ลากจูงนะคะขึ้นล่องตามลำน้ำของแม่น้ำแม่กลองก็นับว่าเป็นธุรกิจที่มีกำไรไม่ใช่น้อยค่ะแล้วก็มีคู่แข่งอย่างเงียบๆนั่นก็คือเสี่ยกั้งนะคะเสี่ยกั้งนั้นทำกิจการรถเมล์โดยสารแล้วก็เรือยนต์ลากจูงเหมือนกันเลยค่ะเสี่ยกั้งผู้นี้นะคะออกลายนักเลงมาตั้งแต่เริ่มหนุ่มเมื่อได้คุมกิจการครอบครัวนะคะเขาก็วางแผน อย่างรอบคอบในการที่จะฮุบสัมปทานเดินรถเมล์โดยสารรวมไปถึงกิจการเรือยนต์ลากจูงเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวโดยอาศัยว่าตนเองนะคะเสี่ยกั้งนั้นมีเงินรวมไปถึงมีลูกน้องที่เป็นลูกน้องที่เป็นนักเลงค่ะเป็นคนไม่ค่อยดีนะคะเสี่ยกั้งก็เลยออกฤทธิ์นะคะเริ่มกลั่นแกล้งรวมไปถึงบีบคั้นกิจการของฝ่ายเฒ่าแก่กิมเจียงให้หมดหนทางนั่นเองทำให้เฒ่าแก่กิมเจียงนั้นเครียดแค้นสุดจะทนค่ะพอเฒ่าแก่นะคะเรียกทองปานมาก็มาปรึกษาระบายความคับแค้นแน่นอกแน่นใจให้ฟังและก็ขอให้ทองปานนั้นลอบยิงเสี่ยกั้งเพื่อยุติความบาดหมางในครั้งนี้นะคะ ด้วยพระคุณของเสี่ยกิมเจียงเองเนี่ย ที่อุปการะเลี้ยงดูทองปานมานะคะทำให้ทองปานนั้นไม่อาจปฏิเสธได้จึงตกปากรับคำเป็นเพชฌฆาตปลิดชีวิตเสี่ยกั้งให้นะคะเฒ่าแก่กิมเจียงจึงจัดแจงหาปืนเถื่อนรวมไปถึงกระสุนอีกจำนวนหนึ่งค่ะให้ทองปานเอาไปซ้อมยิงจนกระทั่งซ้อมยิงอย่างมั่นใจว่าเอาละไม่ยิงผิดพลาดแน่นอนเฒ่าแก่กิมเจียงกับทองปานจึงวางแผนสังหารเสี่ยกั้งอย่างแยบยลเพราะว่าการบุกเข้าไปยิงเสี่ยที่เป็นนักเลงคนนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะก็ต้องวางแผนโดยเขานะคะ เริ่มแผนการในคืนวันลอบสังหารนั้นเองนะคะก็คือกลางดึกของวันนั้นนะคะวันหนึ่งนะคะทองปานเนี่ยมาปรากฏตัวเป็นเงามืดๆนะคะอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆห้องแถวของเสี่ยกั้งโดยมีปืนบรรจุกระสุนมาเต็มอัตราค่ะมีกระป๋องน้ำมันเบนซินกระป๋องหนึ่งจนกระทั่งแน่ใจว่าคนในบ้านเนี่ยนอนหลับกันหมดแล้วเขาก็หิ้วกระป๋องน้ำมันเบนซินนะคะย่องมาที่แถวหน้าห้องแถวจากนั้นก็ทำการราดน้ำมันไปตรงแผงประตูไม้แล้วก็จุดไม้ขีดไฟโยนเข้าใส่หลังจากนั้นค่ะไฟก็ลุกพรึบขึ้นทันทีทองปานถอยออกมานะคะพลางดึงปืนกระสุนพกที่เอวเนี่ยขึ้นมากระชับไว้ในมือแล้วก็ร้องตะโกนเรียกเสี่ยกั้งนะคะว่าเสี่ยเสี่ยไฟไหม้ไฟไหม้บ้านแล้วนะคะเสียงตะโกนของทองปานได้ผลค่ะเสี่ยกั้งเนี่ยลุกพรวดออกจากเตียงนอนนะคะด้วยความตกใจที่ไฟไหม้บ้าน จึงวิ่งลงมาจากชั้นบน แล้วก็ตะโกนเรียกคนในบ้านให้ตื่นทุกคนลนลานมากค่ะเสี่ยกั้งเนี่ยตื่นก่อนใครก็ลนลานมาเปิดประตูหน้าบ้านทันทีพอเปิดประตูออกมานะคะในขณะที่คนอื่นๆกำลังงัวเงียอยู่นั้นนะคะเสี่ยกั้งเปิดประตูมาก็เผชิญหน้ากับทองปานพอทั้งสองเจอกันนะคะทองปานก็เหนี่ยวไกกระสุนใส่เสี่ยกั้ง2นัดนะคะเสี่ยกั้งล้มลงฟาดลงไปที่หน้าประตูทันทีและทองปานก็วิ่งหนีออกไป ในจังหวะนั้นค่ะบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะได้ยินเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ก็กลูกันออกมาดูพร้อมๆกับลูกน้องมือปืนของเสี่ยก้างนะคะที่พรวดออกมาเห็นเจ้านายของตนเองนั้นนอนฟุบกองเลือดอยู่นะคะทองปานด้วยความอ่อนหัดของเขาค่ะเขาเห็นคนกรูออกมาก็ตกใจลนลานทำอะไรไม่ถูกนะคะก็ถือปืนอยู่ในมือหันซ้ายหันขวาอยู่อย่างนั้นนะคะจนกระทั่งลูกน้องของเสี่ยก้างเนี่ยเห็นเข้าก็ยิงสาดกระสุนไปที่ทองปานนะคะแต่ว่ากระสุนเนี่ยไม่อาจทะลวงผ่านเนื้อหนังของทองปานไปได้แต่ว่าก็ เรียกได้ว่ามันก็มีแรงกระแทกนะคะทำให้ตัวเขานั้นล้มลงจากนั้นเองลูกน้องของเสี่ยกั้งเนี่ยก็ประชิดตัวเขาแล้วนะคะก็ทั้งตีทั้งแทงทั้งกระทืบทองปานจนสลบคาที่แล้วก็นำทองปานนั้นส่งตำรวจนะคะ ทองปานนะคะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเฒ่าแก่กิมเจียงเองก็ตั้งทนายขึ้นสู้ความเต็มที่แต่พยานหลักฐานทางอัยการแน่นหนากว่านะคะศาลราชบุรีเนี่ยจึงพิพากษาตัดสินประหารชีวิตทองปานให้ตายตกไปตามกัน ทองปานนะคะถูกส่งตัวไปที่เรือนจำกลางบางขวางเพื่อรอการประหารชีวิตเขาพยายามทำฎีกาพิเศษเพื่อทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระมหากรุณาธิคุณลดโทษจากประหารชีวิตให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตแต่ศาลฎีกาพิเศษก็ถูกยกเลิกไปนะคะดังนั้นทองปานจึงหมดหวังที่จะมีชีวิตรอดต่อไปค่ะทองปานกลายเป็นนักโทษประหารเพราะความกตัญญูแล้วก็อยู่รอคอยความตายอยู่ใน เรือนจำ กลางบางขวางนั่นเองนะคะ ในที่สุดค่ะวันประหารชีวิตก็ดำเนินมาถึงในวันที่19กันยายนปีพ.ศ. 2490 วันนั้นเวลาประมาณ 5:00 นค่ะเจ้าพนักงานก็คุมตัวทองปานเนี่ยไปที่แดนประหารที่นั่นมีผู้บัญชาการเรือนจำรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆก็มารอคอยอยู่พร้อมเพรียงแล้วทางเรือนจำก็ได้นิมนต์หลวงปู่พลอยนะคะซึ่งเป็นหลวงพ่อประจำวัดบางแพรกมาเทศนาให้ทองปานฟังเป็นครั้งสุดท้ายหลวงปู่พลอยเนี่ยได้นำเรื่องของกรรมดีกรรมชั่วมาเทศซึ่งทองปานในขณะนั้นก็นั่งพนมมือรับฟังอย่างสงบหลังจากหลวงปู่เทศจบนะคะทองปานก็ได้ถวายปัจจัย20 บาทซึ่งเป็นเงินจำนวนสุดท้ายที่นำติดตัวมาจากนั้นพนักงานก็ประคองทองปานเข้าหลักประหารค่ะแล้วก็ทำการมัดลำตัวรวมไปถึงตรึงข้อศอกกับไม้กางเขนนะคะ ในมือนะคะก็มีธูปเทียนพนมเอาไว้ก่อนที่จะทำการรูดม่านสีน้ำเงินเป็นฉากกั้นนะคะแล้วก็เลื่อนเป้าตาวัวนะคะเป็นเป้าเล็งยิงปืนเนี่ยให้ตรงกับตำแหน่งหัวใจ โดยเพชฌฆาตมือหนึ่งในครั้งนั้นก็คือนายเหรียญเพิ่มกำลังเมือง เพชฌฆาตมือสองก็คือนายติ๊บมียศ ทั้งคู่ก็เข้าประจำพื้นที่นะคะ นายเหรียญเนี่ยปรับศูนย์ปืนกลแบ็กมันนะคะ ขึ้นบนแท่นเรียบร้อย จากนั้นหัวหน้าแผนกผู้คุมก็ชูธงสีแดงขึ้นเป็นสัญลักษณ์เตรียมยิงทันที พอธงสะบัดลงนั่นเอง พอธงสะบัดแล้วนะคะ นายเหรียญก็ ทำการเหนี่ยวไกปืนกลแบ็กมันทันทีนะคะ กระสุนทั้งชุดเนี่ยพุ่งทะลวงผ่านเป้าตาวัวไปอย่างแม่นยำค่ะ แต่ที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือกระสุนไม่ระคายผิวหนังของทองปานแม้แต่นัดเดียว หัวหน้าแผนกควบคุมก็โบกสัญลักษณ์ธงแดงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้นายติ๊บมียศเนี่ยเพชฌฆาตมือที่2ประหารต่อ นายติ๊บก็ลั่นไกปืนกลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นกระบอกที่2จนหมด แต่กระสุนชุดที่2ก็ไม่สามารถปลิดชีวิตทองปานได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวหน้าแผนกควบคุมจึงนำเรื่องนี้ไปรายงานแก่ผู้บัญชาการ ทองปานเนี่ย ไม่ได้ตายเลยนะคะ แล้วก็กระสุนเนี่ยแทงไม่เข้า ยิงไม่เข้าก็เลย ไปรายงานบอกว่าทองปานนั้นอยู่ยงคงกระพันยิงไม่เข้า ผู้บัญชาการนะคะ จึงสั่งเพชฌฆาตทั้งสองเนี่ยให้ยิงซ้ำอีกคนละชุด ผลปรากฏออกมาเหมือนเดิมค่ะ คือยิงทองปานไม่เข้า คราวนี้ผู้บัญชาการเลยเข้ามาสอบถามทองปานด้วยตัวเองนะคะ บอกว่า นายทองปาน เธอมีเครื่องรางของขลังอะไรติดตัวอยู่ ทองปานนะคะ ก็ตอบว่าไม่มีอะไรเลยครับผมมีลิ้นดำมาตั้งแต่กำเนิดเท่านั้นเอง ผู้บัญชาการนะคะ จึงสั่งให้พักการประหารไว้ก่อน แล้วทำรายงานเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ยื่นเสนอต่อพระกล้ากลางสมรอดีต อธิบดีกรมราชทัณฑ์ในสมัยนั้นนะคะ ส่วนตัวทองปานเองเนี่ยก็ได้รับการพัก โทษการประหารนะคะ แต่จริงๆแล้วเขานั้นกลับไม่รู้เลยว่าจริงๆถ้ายิงเป้าไม่เข้าเนี่ย ก็ต้องประหารด้วยวิธีอื่นนะคะ นั่นก็คือการ ใช้สันขวานทุบศีรษะให้ตายทันทีตกไปตามกัน แต่ทว่าดวงชะตาของทองปานนั้นคงจะยังไม่ถึงฆาตจริงๆค่ะ เย็นวันนั้นเองค่ะ ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีประกาศขอพระราชทานอภัยโทษในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 คือวันที่ 20 กันยายน ผู้ต้องโทษประหารชีวิตก็ให้ลดเหลือเพียงจำคุกตลอดชีวิต ทองปานถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความปิติยินดีสุดขีดค่ะ ที่เขารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ด้วยพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้า ทองปานนะคะจึงได้รับลดโทษ ให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต เขาเองก็ประพฤติตัวเป็นนักโทษชั้นดีมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ได้รับการลดโทษเรื่อยมา กระทั่งได้รับอิสรภาพอีกครั้งหนึ่ง หลังจากพ้นโทษแล้วนะคะ ทองปานตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุ แล้วก็ไม่สึกตราบชั่วชีวิตของเขานั่นเองค่ะ นี่ก็คือเรื่องมหัศจรรย์ของคนที่อยู่ยงคงกระพัน โดยที่ไม่ได้มีอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์หรือเครื่องรางของขลังอะไรเลยนะคะ ไม่มีวัตถุมงคลคุ้มครอง มีแต่ลิ้นดำนะคะที่ติดตัวเขามาตั้งแต่กำเนิด เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่น่าอัศจรรย์ใจค่ะ ของอีกหนึ่งนักโทษประหารชีวิตที่โดนประหารชีวิตถึง2ครั้ง2ครานะคะ แต่ว่าไม่ตายจนกระทั่งได้รับอภัยโทษแล้วก็ออกมาบวชเป็นพระนั่นเอง สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็น episode ปิดท้ายที่จะนำมาฝากกันในวันศุกร์จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นติดตามรับฟังกันได้ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ